สวัสดีครับอยู่กับช่อง Channel นะครับวันนี้เรามาทำอะไรครับคุณยาย ส่วนผสมก็จะมี ผันเนื้อ มีอะไรนะอันนี้อะไรนะ
พริกแกงครับ
พริกแกง
แล้วก็นี่ไงมะเขือ
มะเขือ แล้วก็
นี่ไง
กะทิ
รสดี
ชูรสรสดีน้ำตาลน้ำปลา
โอเคแค่นี้แหละ
เราไปทำกันเลย
เอาเดี๋ยว
นี่ไงขาดได้ยังไง
เอาแล้วแม่ไม่ใส่มา หัวละพา
ใบโหระพาโอเค
อ๋อ ใส่กะทิลงไปก่อนเลย
เป็นค่ะ
เย้
ทำไมมันดังชักชักชัก
อืม อืม โอเคเอาน้ำใส่ไหมคะ
อันนี้เป็นกะทิกับน้ำนิดหน่อย ใส่ต่อยาย อะไรยาย
ดูก่อนนะครับในไลน์เป็นไง
ใส่ไป ครึ่งนึงนะครับ
ใช่แล้วครับ
เสียงมันดังหน่อยแล้วก็ต้องซีเสียงหน่อย
เดี๋ยวเอาอีกหน่อยอีกหน่อยครับ
ครับ เดี๋ยวสู้พระไม่ได้ครับ
อ้าว
เข้าใจไหมครับ
เหมือนเอาอะไรนะทุเหมือนเอาขนุนไอ้เหมือนเอาฟักทองใส่ลงมาเลย
อืมผสมเชื่อมเลย
นี่ คล้ายๆฟักทอง
เออ
น่าจะอร่อยนะนี่จะข้าวหมด
วันนี้ต้องใช้ขั้นตอนนี้แน่ๆเลยค่ะ นานนะ โอเค
หมดแล้ว ประเทศจบแล้ว
โอเคโอเค
ใครบอกเทศจบ
อืม หอมแล้วคือ
ไปตลาดจริงพ่อ
อืมโอเคยาย มาเที่ยวบ้านคนนี้เหรอ
เคี่ยวเลยครับ
ให้เดือดให้ดีก่อน
เอาเหรอ
ครับ
งั้น
ที่ยายขุดเลย
น้ำสวยจัง
วิธีการขุดน้ำหอย
คนเลย คนเลยไปละบ๊ายบาย
อืม ใช้ได้ยัง
อีกนิดนึง
ต่อไปยายจะใส่เนื้อใช่ไหมครับ
ครับผม
นะยายจะใส่เนื้อยายไปทำอะไรก่อนนะ
ต้มน่าจะต้ม
เพื่อให้
ไปเคี่ยวหน่อยต้มหน่อยมันเหนียวมาก
เมื่อไหร่จะมีทุนทรัพย์ในการ ซื้อ กล้องเนาะ ไอ้ไม่ใช่เนาะอะไรนะ ไม่เหรอ เอาเลยพี่ปื๊ดน่ากินมาก
เอาแล้ว
ต้องกันต่ำๆหน่อยนะ
เทเลยลูก
ต่ำๆประมาณนี้นะ ย่าหลังทำไมอะ
กลัวกระเด็นใส่ยาย
มาเป็นชุดเลย
แบบเหลืออีกหนึ่งชิ้นเลย
อ้าว ชิมกัน
อ้าว คนเลย
อุ้ย เหลืองเลย ของตกโอ้
รอก่อนเหรอครับ
ครับ
รอให้เดือดดีก่อน
รอให้มันเดือด
แล้วเราก็จะใส่มะเขือลงไป
ต่อไปเราจะทำอะไรกัน
ใส่เครื่องปรุงครับ
ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ใส่ไปเลย
ใส่ลงไปหนึ่งช้อนเป๊ะๆชูรส
คืออะไรครับ รสดี
รสดีครับผม
เอ้ยรสดี
หาอีกละ
แฮ่
ตอนที่สอง
ชูรสเอ้ย
ชูรสถูกแล้ว
หนึ่งช้อนเป๊ะๆ
ครับผม
เป๊ะนะ
ครับผม
บางช้อนอาจจะไม่เท่ากัน
อ่ะน้ำปลา โอ้ใส่น้ำตาลก่อนน้ำตาล1ช้อนครับ
ช้อนหนึ่งเป๊ะ
ต้องหวานลูก หน่อยหนึ่ง
น้อยไป
น้ำปลา ไม่ได้เปิดฝาขวดยายจะใส่แล้ว
กี่จุด จุด
1ช้อน
ช้อนหนึ่ง
1ทัพพีครับผม อีกนิดนึง
แวบแวบ
พอ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปอีกหน่อย อู้เอาละ
แล้วก็
แล้วก็มะเขือแล้วก็ปิดฝาได้เลย
เอ๊ะน้ำรอด
อ้าว
มันมีน้ำด้วยนี่
เอ้ย
ใบมะกรูดได้ไหม
เอาไปเลยได้หมด
เนี่ย เนื้อมันเด้ง เนี่ยยายเอามาขวางอีกแล้วเนี่ย เนี่ยยายเอามาขวางเนี่ยโอ้
ทำน่าเกลียด
อะไรอ่ะยายมาขวางเองนี่
เอาละเอาฝามาปิด
โหปืนนี้แต่เนื้อเลย
โอ้ดูสิดู
เนื้อเยอะแน่นอน
เดี๋ยวเราจะให้เดือดก่อนแล้วเราก็ใส่พริก
ครับ
สีแดง
แล้วก็ใส่เลยครับพริกครับ
ใส่พริก
พี่ครับ
ใส่พริกเลย ใส่ไปเลย
เวฟ อันนี้ใหญ่ โรยเหรอ
อือหือ อ
น่ากินมากครับ
ืม
ชีวิตฝ่ายยังไง
อือหือ
ครึ่งหนึ่งนะ
ไม่ต้องเอาหมด แค่พอ
ไปครึ่ง เอา
ใช่
อืม
ตอนแรกเราบอกผิด
ครับ
หิวแล้ว
โอเคแม่ก็หิวแม่นอนหิวอยู่ คิดว่ามีอะไรกินบ้างนะ อือหือ
เอาแต่กินเนี่ยคนเนี้ยตากล้องเนี่ย พุงนี่จะถลนออกมาละ
ปุ๊บ ตอนนี้ทำลายร่างกาย แก้เอาพุงกันเนี่ย
เอ้ย
อื้อหือหอมเลยอะ
แจ้งตำรวจเลย
น่ากินมาก
หอมมาก
เดี๋ยวแจ้งพ่อจับนะ
โอเค พอแล้วเนาะ
ไปกินกันเลย
โอเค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 
น่ากินมาก น่ากินมาก
อืม โอเค
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะเรามากินกันเลย
อะไรนะครับเมนู
แกงพะแนงเฮ้ย
เขียวหวานเนื้อ
เขียวหวาน
น้ำรู้สึกมันจะ ปลาแรมปลาแรมไปทางเผ็ดหน่อยนะครับ
หนูก็ชิมอยู่
เนี่ยแต่หนูกินเผ็ดได้ยายรู้หนูเก่งอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้
เออ คืนทำมาดีๆ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
เดี๋ยวยายชิมก่อน
รสชาติ หวาน เผ็ดเผ็ด
เค็มนิดหน่อย
อืม
นะ
อร่อยอ่ะ
เค็ม นิดหน่อย มีอีกอย่างหนึ่งนะ
บัวเนี่ย ฮะ
พะแนงวัว
แต่เขียวหวานก็เหมือนพะแนงไง เขียวหวานกับพะแนงคล้ายๆกัน
ไม่คือวัวกับเนื้อมันอันเดียวกัน
อืม
เนื้อไม่เหนียวแหละ นุ่มอร่อย
เลยเยอะเลย พ่อขึ้นไปกินแน่
อืม
ฮะ ดอก
มาแล้ว
มากินแข่งกันเราอะ
กินหมดไม่ได้
เน้นๆเลยเต็มๆเลยยายอะ
กินหมดไม่ได้ ต้องเอาไว้ถ่ายเล่น <laughs> แบตดอ
อืม
อันนี้เป็นหนูคิดว่าอร่อยนะ
มันหมูมันนะ
นุ่ม
มัน
ผสมมันไงเนาะไอ้เนื้อลูกไม่ใช่หมู
อืม
อีกสักทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวหนูก็
โอ้ถ้ารู้หนูชอบมันนี้ยายไม่ต้องทิ้งเลย
เสียงอาจจะดังนิดนึงค่ะเพราะว่า เราติดถนนเนาะ จริงๆอะ ถ้าเราทำเราก็สร้างทางเดินบ้านแล้วก็สร้างบ้านแถวๆนั้น
เอาบ้านอยู่ให้ห่างถนน
แล้วก็ปลูกไว้ข้างหน้าบ้านปลูกต้นไม้ไง
อืมอ๋อเราปลูกต้นไม้หน้าบ้านแล้วบ้านเราอยู่ข้างหลัง เออเนาะ
ดีแต่เราปลูกไปแล้ว
อืม
อืม อืม อร่อย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ว้าวอร่อยมาก
อร่อย เรียกเขามากินด้วยไหมคนที่อยู่บนถนน
แกงเขียวหวานเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็จะมีรสเผ็ดๆอย่างนั้น เหมือนฝานเผ็ดๆแต่มันก็ไม่เผ็ดแต่ไม่หรอ หรือว่าพริกแกงเราอาจจะเผ็ดเกินไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวที่เหลือเราไปทำที่บ้านหลวงพริกแกง พอไปนะ หน่อยเดียว
นี่ของชอบ
โอ้โหเสียดายจังยายไม่น่าทิ้งเลยเนาะ
อืม
ยายทิ้งที่มันมันไปหมดเลย เพราะกลัวมันจะมันเกินไป
ใช่อะดิ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันไม่มีเนื้อติดเลยอะ
ไม่มีเลยอ่ะ
หรือว่ามันผสมแกงแล้วแกงมันอาจจะอร่อยก็ได้เนาะ
อืม
น่าจะโอ้ ว่าจะไม่กินหมดแล้วเนี่ย
สุดท้ายก็ไม่เหลือ
วันนี้เก่งมากเลย อร่อยมากเลยใช่ไหม
คลิปที่แล้วก็หมดอ่ะ
อืม
จะมีแกงอะไรอีกนะ ไม่รู้จะแกงอะไรแล้วนะ เป็นต้องไปหาหมีมาก่อน
อยากไปเที่ยวบ้างอยากถ่ายคลิปเที่ยวบ้าง
ไปไหนที่นี่ล่ะ
ถ้าอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนก็เม้นบอกได้
ครับโอเคครับ
ใครเป็นคนแรกที่ ตอบ หนูจะไปที่นั่นแหละ
โอเค
เร็วๆนี้ เนาะ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Channel นะครับฝากไปทำเมนู
อร่อยมาก เขียวหวานเนื้อ
แกงเขียวหวานเนื้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Channel นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย อิ่มมาก